สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากฟุตบอลในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับเราก็มาดูที่พรีเมียร์ลีกก่อนนะครับเกมระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่สำคัญความสำคัญต่อทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับพวกเขายังต้องการสามแต้มเต็มๆครับเพื่อที่จะยืดโอกาสในการลุ้นไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าต่อไปนะครับหรือถ้าเกมนี้ฟอเรสต์เก็บได้แต้มเดียวหรือไม่ได้แต้มเลยเนี่ยถือว่าหมดสิทธิ์ทันทีนะครับสำหรับการไปลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับดังนั้นทีมเยือนฟอเรสต์ต้องเน้นครับเจอกับเวสต์แฮมระยะหลังถือว่าฟอเรสต์ก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าสถิติในคู่นี้ครับบ้านใครบ้านมันนะครับมักจะทำได้ดีครับเจ้าถิ่นแต่เกมนี้ฟอเรสต์ถือว่ามีเดิมพันสูงครับพวกเขาต้องการชัยนะครับก็เชื่อว่าฟอเรสต์จะทำได้ครับด้วยการบุกมาเฉือนเวสต์แฮมครับสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับที่เอมิเรตสเตเดียมครับบ้านอาร์เซนอลนะครับคู่นี้ถือว่าเป็นการชิงอันดับรองแชมป์ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอาร์เซนอลอยู่อันดับที่สองครับขณะที่นิวคาสเซิลอันดับที่สามครับคะแนนห่างกันสองคะแนนคู่นี้ถ้านิวคาสเซิลชนะนะครับพวกเขาก็จะแซงเป็นรองจ่าฝูงทันทีครับขณะที่อาร์เซนอลต้องตกอยู่ที่สามนะครับในทางกลับกันถ้าอาร์เซนอลเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้ครับพวกเขาก็น่าจะไม่มีปัญหากับกับการไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ได้อันดับที่สองนะครับก็ค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะเต็มที่ครับสำหรับตำแหน่งรองแชมป์นะครับดังนั้นเกมนี้ก็ต้องเน้นครับสำหรับอาร์เซนอลก็เชื่อว่าเกมนี้ครับศักยภาพสองทีมพอๆครับใส่กันเต็มที่ก็เชื่อว่าอาร์เซนอลก็น่าจะมีโอกาสครับเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นกัลโช่เซเรียอานะครับยูเวนตุสจะพบกับอูดิเนเซ่ครับยูเวนตุสอยู่ในสถานการณ์ที่พวกเขายังต้องแข่งกับลาซิโออยู่นะครับในการลุ้นพื้นที่ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับดังนั้นเกมนี้ยูเวนตุสก็ยังประมาทไม่ได้ครับแล้วต้องเจอกับคู่แข่งอย่างอูดิเนเซ่ซึ่งตาม head to head แล้วเนี่ยยูเวนตุสก็ค่อนข้างจะดีกว่านะครับเวลาเจอกับอูดิเนเซ่ก็มักจะทำได้นะครับก็เกมนี้เป็นเกมที่จำเป็นต้องชนะครับแล้วยูเว่ก็น่าจะไม่มีปัญหากับการที่จะเอาชนะอูดิเนเซ่ได้ครับเกมนี้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาครับก็เป็นเกมระหว่างอินเตอร์มิลานกับลาซิโอครับอินเตอร์มิลานต้องลุ้นแชมป์เซเรียอาอย่างเข้มข้นครับกับทางด้านนาโปลีนะครับอินเตอร์เป็นรองจ่าฝูงนาโปลีเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับตอนนี้และอินเตอร์ต้องมาเจอกับลาซิโอที่อย่างที่ทราบครับลาซิโอก็ต้องลุ้นกับยูเวนตุสเหมือนกันครับในการไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกครับดังนั้นทั้งสองทีมจริงจังทั้งคู่นะครับเกมนี้ก็เชื่อว่าน่าจะใส่กันเต็ม max แล้วครับแต่ว่าฟอร์มล่าสุดเนี่ยถือว่าอินเตอร์นั้นดีกว่าลาซิโอมากนะครับเจอกันทั้งหมดนะครับหกเกมหลังสุดนะเป็นอินเตอร์ชนะถึงห้าเกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมนะครับเกมที่เจอกันในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเป็นอินเตอร์ที่บุกไปถล่มลาซิโอถึงหกประตูต่อศูนย์ครับสองเกมหลังสุดอินเตอร์ยิงใส่ลาซิโอไปแปดประตูไม่เสียประตูเลยครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อว่าอินเตอร์จะทำได้ครั้งครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมเซเรียอาคู่หนึ่งครับปาม่าเจอนาโปลีครับอย่างเรียนให้ทราบครับนาโปลีมีลุ้นแชมป์เซเรียอากับอินเตอร์มิลานครับเกมนี้นาโปลีตั้งเป้าชนะสถานเดียวครับเพื่อที่จะรั้ง ตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ต่อได้ครับอย่างน้อยก็อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับก็เกมนี้เจอกับคู่แข่งอย่างปาม่าซึ่งแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนครับแต่ว่านาโปลีก็ไปด้วยเรียกว่าเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับปาม่าก็ไม่แข็งแกร่งนักครับเวลาเจอนาโปลีครับสามเกมหลังสุดที่นาโปลีเจอปาม่านาโปลีชนะรวดนะครับยิงได้ถึงหกประตูและเสียแค่ประตูเดียวครับดังนั้นเกมนี้ก็เชื่อว่านาโปลีมีศักยภาพเพียงพอครับที่จะบุกไปถล่มปาม่าได้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับก็นี่ก็คือทัศนฟุตบอลครับของวันนี้ครับ